ถ้ามันกิน นะ
เดี๋ยวไปให้ให้ให้บ่อนี่บ่อที่กินหมด
ไปบอกไอ้เหลืองไว้ไอ้เหลืองโผล่มาไป
มาบ่อนี้เรา
ถ้ามันกินเยอะท้องมันจะอืดลูกท้องอืดแล้วมันจะตายเลย เดินดีๆนี่ครับเล็กน้อยเนาะ มาสั่ง พุ่ม สั่งกระแส ผมเองก็ <laughs> พี่น้องพี่น้องอยู่ตรงหน้า ขาหน้าไทยหน้าใส่คุ้ยทำ ควาย <laughs> มันบ่หยาบด้วยครับคุ้ย อยู่ เขาสมัยแดงสามเขตนี่ก็เป็นเด็กน้อย อยู่ปอนี่แหละ เออไทยหน้า ใส่คุ้ยไทยหน้า เฮ้ย มวนขึ้นยังนี่ พี่น้อง ใครไม่เคยสัมผัส ซื้อเบียร์มา ร่างหนึ่งสิบอกสู้ฟัก หางไทยมองไหน ขี้ดินแล้วแล้วนี่โอ้ยกระดกหางไทยขึ้น ผ่านไทยมันก็สีเลือกเนาะ ฟึนฟึนฟึนออกแล้ว ขี้ดินทราย มองไหนติดต่อกระติดก็หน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 เนาะบอก คุ้ย คุ้ยกับหนเนาะมันก็หูเรื่องเนาะเอออยู่กับเฮา เกิดอีนวลอีนวลจังสี่มันก็ มาหาเนาะ ปีใหม่มองหันก็มุมนี้ได้อพี่น้อง ไปเรื่อยเนาะว่าไปเรื่อยก็มุมนั้นแหละมุมนั้นนะ อ่าจัก เนี่ย coming soon เนาะ coming soon มุมพุ่นคือจงไว้แต่ว่าฟังที่เหลือพุ่นน่ะ ก็สิถมดินอยู่ดอกแต่ว่าฟังเนี่ยคือ อ่ากระต๊อบน้อย ปันสวน สัปดาห์หน้าก็สิมาฝังเสาละ ได้งบประมาณมาแล้วพี่น้อง ก็สิฝังเสา เสาแล้วก็สิเคลื่อนขึ้นโค้งก็สิคราวเดียวประมาณจักให้เวลาจักสองเดือนไป เพราะว่าสิเฮ็ดผู้เดียว ให้อาจารย์ เตี่ยมาเทเสาเทข้านให้หลุมเสานะมันเป็นปูนเนาะต้องใช้ปูนได้พี่น้องมันมันอันตราย ข้านเหล็กนี่เขาเชื่อมเองได้ เครื่องไม้เครื่องมือก็ครบไปได้ล่ะขาดไฟเบอร์เดี๋ยวสั่งมาแหละ ที่นาที่นานี่มาครบเลยหยุดสี่มือพี่น้องที่นา ปีใหม่ก็สิบ่ไปใช้ดอก ก็สิมาเฮ็ดให้มันแล้ว เห็นหน้าเห็นหลังเลยพี่น้อง อันนั้นชั่วข้าวเลยครับนะไอ้ไอ้กระช่างนะ เพราะว่า เถิบหน้าบ้านจัว โมเดิร์นโมเดิร์นที่เขาเอิ้นก็คือขี่ย่าวมาพี่ละ ถมดินแล้วก็สิรถไปจอดพุ่นละ ถมดินแล้วรถจอดปื๊ด สิเฮ็ดสะพานเด้อพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน เดี๋ยวถ้าเบิ่ง บันไดก็ส่วนบันไดเนาะสะพาน พานยังขึ้นบ้านก็ประมาณพุ่นละขอบสาพุ่นละโอ้ยเฮ็ดสะพานเนาะ ข้างล่างก็สิมี พืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะ มีหยังก็สร้างบ่แต่มันใหญ่ ดินเฮาก็ซื้อมาหกถุงร้อยเจ็ดถุงร้อยเนาะมาผสมผสานกันกับดินธรรมชาติ ก็สิโอเคอยู่ อืม บ่ได้เล็กน้อยม่วนคัก ว่างขังกะน้ำบ่บ่หนีไปไสน้ำ อืม อันนี้ถ่ายเอาเองก็เลยบ่เห็นหน้าจังหน่อยก็ผู้เก่านี่ล่ะ ขี้ไล่ขึ้นผมบ่ได้ตัด โควิดมา หนวดก็บ่ได้โกนพุ่น ทางแม่บ้านเอิ้น กินข้าวแล้วพุ่นน่ะ อืมพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานอยู่แล้วฉบังคือเก่าเด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เบิ่งสถานการณ์อ่ะอาจจะนอน หรือหรือสิเดินทาง อ่า เบิ่งแล้วน่าจะนอน อ่าตื่นแต่ ตีห้าเนาะอาบน้ำทากับหกโมงรอหมุน อืม มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง เริ่มมีความสุขกับ ตรงนี้แล้วจะ เนาะ คือธรรมะธรรมะบวกกับชาติก็คือธรรมชาติมัน มันก็สบายสบายบ่วุ่นวายบ่อีลุงตุงนัง เนาะ มึงพี่น้องเขา พูดอะเขา เจ้าของเขาเพิ่นว่า วันอีกวันอีกผมว่ามันมีแต่แกบผมว่าโอ้ยใส่ไปจุ่มเป็นยุ่มบ่ เด้อพี่น้อง หน้าแฝกบ่บ่ตายเด้อครับเนี่ย สิบอกพี่น้องเด้อผู้ใดสิปลูก ตอนหลังเด้อเนี่ย บ่ตายเด้อครับ